ประวัติโรงเรียน โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ เป็นโรงเรียนสหศึกษา และเป็นโรงเรียนประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าสอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ประกาศจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และเข้าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ มีพื้นที่ สี่สิบสี่ ไร่ สามสิบสาม ตารางวา อยู่ห่างจากชุมชน สองถึงห้า กิโลเมตร และห่างจากอำเภอเฝ้าไร่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ปัจจุบันมีนายพัลลภ ภูวังเป็นผู้บริหารโรงเรียน ปรัชญาโรงเรียน สัพเพสัง สังคภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงของปวงชน ยังความเจริญให้สำเร็จ วิสัยทัศน์ โรงเรียนปฏิรูปการศึกษาสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมการสอนแบบโครงงาน สีประจำโรงเรียน เหลือง แดง อักษรย่อ ว
นานมาแล้ว
อ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นอินทนิลบก
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบาย สาม เอส และสามอ
เพื่อวันหนึ่งจะบัง
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
ลมหนา ว
ยี่สิบเอ็ด
และคอยเป็นร่มเงา
ดังนี้ เอส ที่หนึ่ง ประกอบด้วย
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
ภูมิรู้
ทุกๆคน
นักเรียนโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ได้รับคัดเลือกให้เป็น สิบ สุดยอดโครงงานยอดเยี่ยมระดับประเทศ
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
จากการคัดเลือกของบริษัททรูวิชั่นส์ประเทศไทยจำกัด การเข้ารับโล่รางวัลพระราชทาน
เพื่อให้ผลิดอกใบ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ออกผล
การประกวดแข่งขันสาวไหมชิงแชมป์ประเทศไทย
ให้เรา ทุกๆคน
และจังหวัดอุบลราชธานี
เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
และนักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ณ จังหวัดชัยภูมิ จำนวนทั้งสิ้นยี่สิบห้ารายการ
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี
หนึ่ง ท่องอาขยานทำนองเสนาะม.ต้น
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
สองแอโรบิกม.
ลมแรงเท่าไร
ต้น
ก็ บรรเทา
สาม โครงงานสุขศึกษาและพละศึกษาม.
ออกผลให้เก็บกิน
ต้น สี่ สร้างเว็บเพจ
แตกใบเพื่อให้ร่ม
ประเภทซี เอ็มเอสม. ต้น
เงา
ห้า
คอยดูแลเรา
สร้างเว็บเพจประเภท Editor ม.ต้น
ให้เรายังมีวัน
หก โครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์
ต่อไป
ม.ต้น เจ็ด สร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ม.ปลาย
จนวันด
แปด โครงงานอาชีพ ม.
ี
ปลาย เก้าประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือ้ใช้ม.
ใต้เงาแห่งต้นไม ต้นใหญ
ปลาย สิบ
่
การค้นหาอัจฉริยภาพไอทีคอมพิวเตอร์ม.ต้น
ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัย
สิบเอ็ด พูดภาษาฝรั่งเศสม.ปลาย สิบสอง
แผ่นดินยังกว้างไกล
เล่านิทานคุณธรรม ม. ต้น สิบสาม
แต่เหมือนว่าหัวใจ
ศิลป์สร้างสรรค์ม.ต้น
พ่อกว้างกว่า
สิบสี่ ศิลป์สร้างสรรค์ ม.ปลาย สิบห้า
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
ประติมากรรมลอยตัว ม. ปลาย สิบหก ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชาย
่
ม.ปลาย
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
สิบเจ็ด ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ม.
จะรวมใจเข้ามา
ปลาย สิบแปด ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายม.
จะมีเพียงสัญญา
ต้น สิบเก้า
ในหัวใจ
ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ม. ปลาย ยี่สิบ ขับร้องเพลงไทยสากลชาย ม.ปลาย
จากวันนี้สักหมื่นป
ยี่สิบเอ็ด ขับร้องเพลงไทยสากลชาย
ี
ม.ต้น
ต้นไม้ที่พ่อปล
ยี่สิบสอง ขับูร้องเพลงสากลชายม.
ก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ
ต้น ยี่สิบสาม ขับร้องเพลงสากลชาย ม.
่
ปลาย ยี่สิบสี่ ขับร้องเพลงสากลหญิง
สืบสานและติดตาม
ม. ปลาย และ ยี่สิบห้า
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ม. ต้น
เมื่อเราจะเทไหล
เรียนเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมประจำปีการศึกษา
ลมแรงเท่าไร
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็บรรเทา
และเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชน
ออกผลให้เก็บกิน
รักสิ่งแวดล้อมของค่ายจุดประกายฝัน แบ่งปันโอกาสแห่งการเรียนรู้
แตกใบเพื่อให้ร่ม
มุ่งสู่รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เงา คอยดูแลเรา
การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิของคณะครู
ให้เรายังมีวัน
และบุคลากรทางการศึกษา
ต่อไป
ณ วัดป่าเวียงคำ อำเภอฝ้อไร่ หนึ่งคืน สองวัน
จนวันดี
ภูมิฐาน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการวางตัวให้เป็นคนดี
ใต้เงาแห่งต้นไม
คน้เก่ง
ต้นใหญ่
กล้าแสดงออก โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น
ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัย
ในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงทุกสัปดาห์ มีการจัดแถวแบบกองร้อย หรือที่รู้จักกันในชื่อกองร้อยเหลืองแดง
แผ่นดินยังกว้างไกล
เพื่อฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัยอดทน
แต่เหมือนว่าหัวใจ พ่อกว้างกว่า
และ มีบุคลิกภาพที่ดี
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
เอสที่สอง Standard คุณภาพทางการศึกษา
่
เอส ที่สาม
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
Service กิจกรรมจิตอาสา การแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ ดูแลความสะอาดบริเวณโรงเรียนเป็นประจำทุกสัปดาห์
จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญา
นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพี่สอนน้องของกลุ่มบริษัททรูวิชั่น
ในหัวใจ
การเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปี
จากวันนี้สักหมื่นป
สามอ อที่หนึ่ง อาเซียน
ี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
โรงเรียนมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
และ แนวคิดที่ควบคู่กับวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ของประชาคมอาเซียน มีมุมความรู้
สืบสานและติดตาม
มุมสืบค้นให้นักเรียนได้ค้นคว้า
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
การจัดหลักสูตรของทุกกลุ่มสาระ การเรียนรู้แบบบูรณาการสู่ประชาคมอาเซียน
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ
อที่สองโอเน็ต
ยังงดงา
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมติวเข้ม เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับชั้น ม สาม และระดับชั้น ม หก มีการจัดตารางติวเพิ่มเติมจากตารางเรียนปกติ การทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารและครู การทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างครูและนักเรียน
จากวันนี้สักหมื่นปี
อที่สาม
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ครูมืออาชีพ การจัดอบรมการใช้ไอซีที
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
การอบรมครูต้นแบบ และครูลูกไก่ อบรมการใช้หลักสูตรมาตรฐาน
สืบสานและติดตาม
การอบรมทักษะภาษาอังกฤษ
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
ระหว่างโรงเรียนกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์
เมื่อเราจะเทไป
ความภาคภูมิใจและรางวัลเกียรติยศ
จากหัวใจ
หนึ่ง ผู้บริหาร
เมื่อเราจะเทไป
นายมลปู่วัง รางวัลครุสดุดีประจำปี
ให้ต้นไม
สองพัน้ห้าร้อยห้าสิบสอง
ของพ่อ
จากครุสภา รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น
ยังงดงา
มหาวิทยาลัยบูรพา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ม
นายกสมาคมผู้บริหารจังหวัดหนองคาย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้บริหารดีเด่น สบมท ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง ครู นายสุทธินันท์ ภักดีวุฒิ รางวัลระดับประเทศในการจัดนวัตกรรมการเรียนคุณธรรมนำความคิด โดยสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสำนักพิมพ์แม็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และชนะเลิศการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ได้รับทุนสนับสนุนจากสสค ตามโครงการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้ โรงเรียนมัธยมศึกษา และได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี นางบัวพิษ ภักดีวุฒิ ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูสอนดีระดับตำบลวังหลวง และได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี นางสาวอัญชลีพันแวงมน ได้รับคัดเลือกเป็นครูสอนดีระดับตำบลวังหลวง สาม นักเรียน นายจิรศักดิ์ศรีบุรม ชนะเลิศการแข่งขันวัฒนธรรมประเพณีอีสานพื้นบ้าน ระดับประเทศ และนายธนาวัฒน์อัตรา ชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงไทยสากลและเพลงสากลชายม.ต้นระดับจังหวัด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม คน สิบ มหาวิทยาลัยดังนี้ หนึ่ง มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ คณะเศรษฐศาสตร์ นางสาวประภัสสรแก้วศรีนวล สอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวสมพิษเพชรเสนา และนายพานุวัฒน์แสนบริสุทธิ์ สาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ นางสาวประกายมาศประดับเสริฐ นางสาวสมฤดีพาบุตร นางสาววราพรศรีภักดี นางสาวสมพิษเพชรเสนา และนางสาวนุจรินทร์ชินคำ คณะเทคโนโลยีการจัดการการเกษตร และอุตสาหกรรม นางสาวกลิ่นประพรคำพิลา นางสาวมาริสาชลาศรี และนายพิชิตหามสุวรรณ คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมการเกษตร นางสาวสุภัตราวรนาม นางสาวสุมินตราเวกวิน นางสาวจอมขวัญจันยา คณะบริหารและการจัดการ นางสาวสมหญิงม่วงผุย และนางสาวเจนจิลาโคตาสา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ นางสาวประภัสสรแก้วศรีนวล ห้า มหาวิทยาลัยบูรพา คณะการจัดการทั่วไป นางสาวขันทองปัญญาศรี หก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี คณะวิศวกรรมศาสตร์ นางสาวสมพิษเพชรเสนา คณะสาธารณสุข นางสาววราพรศรีภักดี และนายสุรจินดา เจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะครุศาสตร์ นายสุรจินดา แปด มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะนิติศาสตร์ นางสาวมาริสาชลาศรี และนางสาวสมฤดีพาบุตร เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะนิเทศศาสตร์ นางสาวสิริวิมลมุลชวี คณะรัฐประศาสนศาสตร์ นายปฏิพัฒน์ชำนิยา คณะเทคโนโลยี นางสาวสุมินตราเวกวิน และนายวรวิทย์จันทประดับ คณะศิลปศาสตร์ นางสาวสุกัญญาเทพวงศ์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางสาวสมฤดีพาบุตร และ สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครุศาสตร์ นางสาวกาญจนาสุขสบาย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวมนเทนฝ่ายชำนาญ และนางสาวสมพิษเพชรเสนา คณะเกษตรศาสตร์ นางสาวสุมินตราเวกวิน คณะศิลปศาสตร์ นายพิชิตหามสุวรรณ นางสาวยุวดีสว่าง สี่ โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนในฝันรุ่นสาม โรงเรียนดีประจำอำเภอ โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนระดับชาติ โรงเรียนร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ โรงพยาบาลศิริราช
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโต